หลังนั้นมีอาการครับพี่น้อง ด้ามจมเลยครับ ด้ามจมเลย ป๊อดพี่น้อง เบิ่ง ดิ้น ปลาผักปิงถ้วยมุนเลย อยู่บ่ ฮึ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  หยืบหยืบอยู่ครับ หยืบหยืบอยู่ โอ้ โอ้ บักใหญ่พี่น้อง บักใหญ่ บักใหญ่ บักใหญ่เลยครับ โอ้ ใส่โลครับพี่น้อง สวัสดีครับ ผมพรานเต่าหากินเลาะทุ่งครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อนกันแล้วกันครับผม ครับผม มื้อนี้พบพ้อกันอีกคือเก่าครับผม พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาใส่เบ็ดเหยื่อกะปูครับผม ครับ เหยื่อกะปูไปหาสอนมามื้อเช้านี้ครับ ได้บ่หลายปานใดครับ เบ็ดประมาณ 40 หลังครับ เหยื่ออาจจะบ่พอครับ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาสิยามคืนสิหาเลาะเบิ่งเขียดมาใส่นำครับ มื้อนี้พบพ้อกันอยู่หมายกุดนาแซงครับ นี่ทางหลังผมนี่ครับ หมายสวยเลยครับ น้ำกำลังพอดีเลยครับ น้ำปลาถืกฝนทีละมันน่าจะหาวอยู่นะครับพี่น้อง จั่งใดก็รอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ครับ ตอนนี้พรานเต่าอยู่บุรีรัมย์เด้อครับพี่น้อง กลับมาอยู่บ้านแล้วครับ หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับผม เดี๋ยวสิใส่ถิ่มไว้เลยนะครับ เราก็สิไปหาเลาะตีปลาโดเนาะครับ จั่งใดก็จั่งค่อยมาลุ้นนำกันครับผม ครับพี่น้อง หมายที่เราเลือกใส่นะครับ เราใส่ตามหางตามแง่มันเนาะครับนี่ หมายแบบนี้นะครับนี่ ใส่ตามป่าผักพิงถ้วยนะครับนี่ ป่าผักแว่นนี่ครับนี่ ไปพี่ อ้อมไปพี่ ใส่ไปนี่นะครับ เสียดายเหยื่อได้มาบ่หลายครับผม ลองเบิ่งก่อนนะครับ มันสิหมานบ่หรือจั่งใดครับ ปูมันหายากอยู่ครับ เดี๋ยวฝนตกมาอีกสองสามแม่ก็คิดว่าน่าจะหาง่ายแล้วครับ กะปูใหญ่ๆเลยพี่น้อง อะไรก็ลองเบิ่งครับ บ่ลองบ่ฮู้ ที่เกี่ยวเนี่ยเกี่ยวข้างๆมันนะครับนี่พี่น้อง เกี่ยวแบบนี้ครับ ใส่ไว้แต่เว็นเลยครับพี่น้อง เพราะว่าสิได้ไปหาเลาะตีปลาโดอีกครับ ผมสิใส่ให้มันไต่นำหญ้าแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับ เรียบร้อยครับผม กระปูใหญ่แฮงพี่น้อง เอาให้ปลาใหญ่แหละกิน โอ้ เสียงสวบไหม มีลุ้นครับ มีลุ้น ปลาสวบอยู่ครับ ฝนตกแฮงพี่น้อง ฝนตกแฮง ใส่เบ็ดแล้วพอดีครับ กลับเถียงบ่ทันครับ จอดรถไว้ตากฝน หัวเทียนบอด สตาร์ทบ่ติดนะครับ ว่าสิกลับไปเซาฮ่มอยู่เถียงครับ เลยเข้ามาหลบในกอไผ่ก่อนครับ เบิ่งครับพี่น้อง อากาศโดยรวม ตกแฮงอยู่ครับพี่น้อง ฮ่มไผ่พอดีนะครับนี่ มาพ้อปลาบืนพี่น้อง ปลาเข็ง นี่ นี่ สองโตครับนี่ ดีเลยครับ เอาไว้เสียบเหยื่อเบ็ดครับ โตกำลังพอดีเลยครับนี่ โอ้ มีเหยื่อเสียบอยู่ พุ่น ตัวหนึ่งพุ่น พุ่นอีกตัวหนึ่งพุ่น พุ่น นี่พี่น้องนี่ นี่โตกำลังเสียบเบ็ดเลยครับ นี่ มันบืนครับนี่ ปลาบืน ปลาบืนพี่น้อง ฝนตกหัวแต่เช้าครับ ครับ ก็สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆ ครับผม พาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับผม มาลุ้นไปนำกันครับ เมื่อคืนกินสองหลังครับ ขาดปากหลังหนึ่ง ถอนด้ามหายหลังหนึ่งครับ หาบ่เห็นครับ มันมืดครับ เดี๋ยวสินำหาเบิ่งยามเช้าครับ เผื่อมันอยู่ให้ครับผม เสียบเหยื่อเขียดไว้สองหลังครับ กับเหยื่อปลาเข็งฝั่งพุ้น ทางพี้เป็นเหยื่อกะปูครับ โอ้ เหยื่อเขียด เหยื่อหล่อนสองหลังเลยครับ ขาดปากครับ บรรยากาศยามเช้าครับผม ปลาขาวบ่อนแซวเลยครับพี่น้อง หนองนี้ ลุ้นเบิ่งครับ เบ็ดเหยื่อกะปู 20 หลัง สิมีแต้มมีโตให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับ หลังนี้เหยื่อยังอยู่อยู่ครับ นำหาคันที่มันถอนด่างเมื่อคืนนะครับพี่น้อง หลังนั้นมีอาการครับพี่น้อง ด้ามจมเลยครับ ด้ามจมเลย ป๊อดพี่น้อง เบิ่ง ดิ้น ปากผักสิงถ้วยมุนเลย อยู่บ่ ฮึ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  หยืบหยืบอยู่ครับ หยืบหยืบอยู่ โอ้ โอ้ บักใหญ่พี่น้อง บักใหญ่ บักใหญ่ โอ้ ใหญ่เลยครับ โอ้ ใส่โลครับพี่น้อง ใส่โล ใส่โล เหยื่อปูทำงานแล้วครับ นี่ ใหญ่เลยครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วเช้านี้ ใหญ่เลยครับพี่น้อง ขึ้น ยังดีที่นี่ปลาผือมันล่ำอีกแล้วบ่ฟังคุณ ใส่โลเลยพี่น้อง ดีตัวบ่ถอนด้ามอีก เมื่อคืนถอนด้ามหายหลังหนึ่งครับ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เหยื่อปู 20 หลัง ลุ้นเบิ่งว่าสิได้จักแต้มครับ เฮาบ่กู้นะครับ มื้อนี้เฮาสิไปหาเหยื่อมาเสียบไว้อีกนะครับ นี่กดหน้า เรียบร้อยครับ นี่ แต้มแรกแหกหมานเฮาครับ ผลงานเหยื่อปูครับมื้อนี้ เบ็ด 20 หลังได้แต้มหนึ่งครับผม ใส่โล่เลยครับ ถอนดามหายไปหลังหนึ่ง ขาดปากหลังหนึ่ง ปลาหนองนี่ครับมันได้กินมันมีแต่ตัวใหญ่กินนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิไปหาเหยื่อมาเพิ่ม เอาเบ็ดมาใส่เพิ่มอีกนะครับพี่น้อง ถือว่าได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ ตัวใหญ่อยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ บ้านเฮา ได้แต้มหนึ่งสองแต้มก็ถือว่าหมานแล้วครับ แล้วก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูทูบหากินเลาะทุ่งให้พรานเต่านำแน่กันแล้วกันครับผม เข้ามาแล้วขอให้ร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ